ครับ ผมนายชลิน อับกะแชะ อยู่แผนกไฟฟ้าชั้น ปวส 1 ครับ
ผมนายอัฟนัน มิเดอร์ อยู่แผนกช่างยนต์ชั้น ปวส 1 ครับ
คือเครื่องร่อนสาคูแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ เรามาดูกันว่าวิธีการใช้เป็นยังไงครับ
ขั้นตอนแรกคือเสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กก็ใส่สาคูที่ขูดแล้ว ใส่ ก็เปิดสวิตช์ครับผม
และยังสามารถปรับระดับความโยกได้ครับผม ซึ่งจะมีเก้าระดับทั้งหมดนะครับ และนี่คือแป้งสาคูที่เราเตรียมไว้สำหรับร่อนนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ ใส่ไปเลยครับ โอเคครับ พอเราได้ประมาณของแป้งแล้วครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องได้เลยครับ
ประมาณสามระดับ
3 ถึง 4 ระดับครับ เราสามารถปรับตามความเร็วของโยกได้เลยครับ จะทำอะไรอยู่ครับ
ร่อนแป้งสาคูค่ะ
อ๋ออันนี้คือร่อนแบบดั้งเดิม
ดั้งเดิม สมัยที่ก่อนเครื่องนี้จะมา
แล้วมีกี่ขั้นตอนครับ
3ขั้นตอน
มีกี่ขนาดสามขนาดเหมือนกัน
ค่ะ มันเป็นกะละมังค่ะ กะละมังอลูมิเนียมนะแต่เขามีรู
มีรูเหมือนอันนี้เลย
ค่ะ
สามระดับเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วถ้าได้เครื่องนี้แล้วก็รู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าร่อนแบบนี้เมื่อยมือ พอได้อันนี้ก็ เมื่อยก็นิดๆละ แบบนั้นแหละ ไม่ใช่เยอะละน้อย
แล้วใช้เวลา
ๆดั้งเดิมนี่เป็นครึ่งชั่วโมง แบบนี้ก็ประมาณ20 นาทีแบบนี้นะ
อ๋อคือประหยัดเวลาไปเยอะเลย
ประหยัดเวลาเยอะ
อ๋อสองเท่า
ค่ะ
เนาะ ครับผมก็นี่ประโยชน์ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลกที่มอบเครื่องร่อนสาคูให้กับ กลุ่มสตรีบ้านพุแสดงค่ะ
โอเคครับ
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลก เย้